ส่วนคนที่จะมาทำหน้าที่กำกับดูแล DSI แทนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่นี้ชั่วคราวเนี่ยนะคะ ก็มีคนถามกันเยอะว่าตกลงแล้วจะเป็นใครถามนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหาคนแทนเดี๋ยวไปคุยกันในที่ประชุมครม.
ครม.
ใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งในรายชื่อที่หลายๆคนถามออกมาตั้งแต่แรกก็คือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยปรากฏว่าวันนี้นักข่าวไปเจอท่านแล้วนะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ดูแล DSI ชั่วคราวแทนนะถ้านายกรัฐมนตรีมอบหมายแล้วก็ไม่กังวลจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับพันตำรวจเอกทวีด้วยค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ทำให้สบายใจขึ้นเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงได้แต่กำกับดูแลและดำเนินการตามหน้าที่ในฐานะประธานคณะกรรมการที่มีเรื่องเสนอขึ้นมาและทราบจากนายกรัฐมนตรีว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลมากำกับดูแลแทนพันตำรวจเอกทวีซึ่งหากนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ดูแลก็พร้อมรับแล้วก็ไม่กังวลว่าจะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับพันตำรวจเอกทวีเพราะว่าต้องดำเนินการไปตามกฎหมายและอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการ
ผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าผู้บังคับบัญชามอบหมายยังไงก็ปฏิบัติตามนั้น
ท่านคะท่านมอง
ทีนี้ว่าถ้าลงไปนี่กังวลไหมฮะว่าจะโดนอย่างท่านทวีหรือเปล่า
ไม่กังวล
หรือจะกำหนด
ไม่กังวลหรอกครับ เพราะว่า เราก็ว่าไปตามกฎหมายและอำนาจหน้าที่ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการ
ท่านคะมองไปถึง scenario ท้ายสุดจนผลศาลมีคำชี้ขาดแล้วเหตุแบบว่าผลบวกผลลบอะไรอย่างนี้ไหมคะมีการเตรียมการรองรับไหมคะท่าน
ไม่ได้เตรียมเลยครับ ก็ถือว่าเราก็ทำหน้าตามหน้าที่ แล้วก็พอถึงศาลท่านมีอำนาจในการพิจารณาวินิจฉัย ก็เป็นไปตามกระบวนการของศาลที่จะพิจารณา เราก็มีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร นะครับ หลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แล้วก็เท่าที่มีอยู่ก็ศาลก็มีอำนาจวินิจฉัย
ตามเอกสารคำชี้แจงของท่านมีจำนวนหลายประเด็นไหมคะท่านเยอะไหมคะ
ผมก็ชี้แจงความเป็นจริงทั้งหมดที่ผมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ว่าเป็นประธานคดีพิเศษในเมื่อมีผู้ร้องนะครับ แล้วก็ได้มีตามกระบวนการ ทางกกต.โดยท่านเลขากกต.ท่านก็ทำเรื่องมานะครับ เราก็รับมาพิจารณา แล้วก็พอจะเข้าคดีพิเศษก็ว่าไปตามกระบวนการกฎหมาย เราก็มีการพิจารณากัน แล้วก็โดยรวมวันนั้นก็ได้พิจารณาแล้วว่าแยกคดี อะไรที่เป็นอำนาจกกต.ก็ให้กกต.ว่าไป อะไรที่เป็นอำนาจทางคดีพิเศษก็ไปรวบรวมหลักฐาน ก็ยังไม่ได้ตัดสินว่าใครเป็นอย่างไร แต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อกล่าวหา แล้วก็ดูที่หลักฐานว่าครอบคลุมไปถึงไหม ถ้าหลักฐานมันครอบคลุมไปถึงก็ว่าไปตามนั้น ถ้าครอบคลุมไม่ถึงก็อยู่ในอำนาจดุลพินิจของศาลที่จะพิจารณา
ส่วนที่คอการเมืองตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้เป็นนิติสงครามระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะคะนายภูมิธรรมก็มองว่าเป็นเรื่องความคิดของแต่ละคนค่ะส่วนตัวเนี่ยถือว่าทำตามหน้าที่ไม่มีแดงไม่มีน้ำเงินแต่เป็นไปตามกฎหมายอย่าไปมองเป็นเรื่องความขัดแย้งทั้งหมดค่ะ
ไม่มีแดงไม่มีน้ำเงินครับเรื่องนี้เป็นตามกฎหมายถ้าข้อเท็จจริงสะท้อนว่ามีปัญหาก็ว่าไปตามปัญหาที่มีอยู่ ไม่อย่าไปจินตนาการเรื่องขัดแย้งเยอะ เดี๋ยวกลับไปก็นี่ก็ยังส่งก็ผมก็ยังส่ง แจกันดอกไม้ไปเยี่ยมรัฐมนตรีที่ป่วยทุกคน
แต่ก็มีอีกหนึ่งกระแสข่าวนะคะบอกว่าคนที่จะมาแทนเนี่ยจะเป็นนายชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะ
อ๋อ
วันนี้นักข่าวก็ไปเจอพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ท่านลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะก็ถามถึงกระแสข่าวนี้
ครับ ครับ
ตกลงแล้วยังไงนะคะตัวท่านบอกว่าจริงๆแล้วนายชูศักดิ์ก็เป็นที่เคารพของทุกฝ่ายแต่ว่าส่วนตัวไม่ทราบรายละเอียดค่ะ